สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องภัยคุกคามที่ซ่อนตัวอยู่ในสิ่งที่เรามักจะคิดว่ามันบริสุทธิ์และปลอดภัยที่สุด นั่นก็คือน้ำที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วนั่นเองครับ
ลองคิดตามดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ถ้าน้ำที่เราคิดว่าสะอาดสุดๆ ผ่านการฆ่าเชื้อมาอย่างดีแล้ว แต่กลับยังคงมีอันตรายบางอย่างที่มองไม่เห็นซ่อนอยู่ คำถามนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้
เอาละครับเรามาเริ่มสำรวจกันเลยดีกว่ากับสิ่งที่เราจะเรียกว่าเป็นภัยเงียบที่มันแฝงตัวอยู่ในน้ำทุกหยดนี่แหละครับ
ศัตรูตัวฉกาจตัวแรกเลยนะครับ ที่เราจะมาทำความรู้จักกัน ก็คือเจ้าพวกจุลชีพที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่านี่แหละครับ
คือในระบบน้ำที่ไม่สะอาดเนี่ยนะครับ จุลชีพมันฉลาดกว่าที่เราคิดเยอะเลย พวกมันจะรวมตัวกันสร้างเกราะป้องกันตัวเองขึ้นมา ที่เรียกว่า Biofilm ครับ ลักษณะของมันก็จะเป็นเหมือนชั้นเมือกลื่นๆ ที่เคลือบอยู่ด้านในของท่อส่งน้ำทำหน้าที่เหมือนเป็นป้อมปราการเลย แล้วไอ้เจ้าป้อมปราการนี้แหละครับ คือแหล่งเพาะเชื้อชั้นดีที่กำจัดออกไปได้ยากมากๆ
อ่ะ นอกจากจุลชีพแล้วนะครับ เรามาดูภัยคุกคามตัวที่ 2 กันบ้าง ตัวนี้บอกเลยว่าร้ายกาจกว่า แถมยังตรวจจับได้ยากกว่าด้วย นั่นก็คือเอนโดท็อกซินครับ
แล้วเอนโดท็อกซินมันคืออะไร พูดง่ายๆนะครับ มันคือสารพิษที่ถูกปล่อยออกมาจากผนังเซลล์ของแบคทีเรียบางชนิด โดยเฉพาะตอนที่แบคทีเรียพวกนั้นตายลง มันก็เหมือนกับเป็นซากหรือวิญญาณของแบคทีเรียที่ตายไปแล้วนั่นเองครับ
และตรงนี้แหละครับคือจุดที่พีคที่สุดเลย คือแน่นอนว่ากระบวนการฆ่าเชื้อเนี่ยมันฆ่าแบคทีเรียที่มีชีวิตได้อยู่แล้ว แต่การฆ่าเชื้อกลับทำอะไรเจ้าวิญญาณหรือสารพิษนี้ไม่ได้เลยครับ พูดง่ายๆคือแบคทีเรียที่เป็นสิ่งมีชีวิตน่ะตายไปแล้ว แต่เอนโดท็อกซินซึ่งเป็นสารพิษ กลับยังคงลอยปะปนอยู่ในน้ำเหมือนเดิม
ทีนี้เรามาดูกันครับว่าไอ้ปัญหาที่มองไม่เห็นในระดับวิทยาศาสตร์แบบนี้ มันส่งผลกระทบต่อชีวิตคนไข้จริง ๆ ได้ยังไง ถ้าเกิดว่าเอนโดท็อกซินพวกนี้มันเล็ดลอดเข้าไปในร่างกายของผู้ป่วยได้เมื่อไหร่แล้วก็ มันจะไปกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่า Pyrogenic ซึ่งอาการหลักๆ ที่แสดงออกมาให้เห็นเลยก็คือไข้นั่นเองครับ
แล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยนะครับ เพราะมันเคยเกิดขึ้นจริง มีรายงานทางการแพทย์ระดับนานาชาติที่น่าตกใจเลย ที่ระบุว่ามีผู้ป่วยเกิดภาวะไข้ขึ้นมาหลังการผ่าตัด พอสืบไปสืบมาก็พบว่าสาเหตุมาจากอุปกรณ์ที่ผ่านการฆ่าเชื้อมาอย่างดีแล้ว นั่นก็เพราะว่ามันยังมีเอนโดท็อกซินตกค้างอยู่นั่นเองครับ
เอาละครับพอเราเห็นถึงปัญหาและความน่ากลัวของมันแล้ว ทีนี้เรามาเปลี่ยนมาดูทางฝั่งของวิธีการแก้ไขกันบ้างดีกว่าว่า เขามีวิธีต่อสู้กับภัยคุกคามที่มองไม่เห็นพวกนี้ยังไง ระบบป้องกันที่ว่านี้มีถึง 3 ชั้นด้วยกันเลยนะครับ ด่านแรกเลยคือ Reverse Osmosis หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ RO ซึ่งจะช่วยกำจัดพวกเกลือและจุลชีพขนาดใหญ่ออกไปก่อน พอผ่านด่านแรกมาได้ ก็มาเจอด่านที่ 2 คือ Ultrafiltration หรือ UF ตัวนี้แหละครับที่ถูกออกแบบมาเพื่อจัดการกับ เอนโดท็อกซิน โดยเฉพาะ และสุดท้ายเพื่อความมั่นใจแบบสุดๆ ก็จะมีการฆ่าเชื้อด้วยรังสี UV อีกรอบ เพื่อจัดการเชื้อที่อาจจะยังหลงเหลืออยู่ก่อนที่จะนำน้ำไปใช้งานครับ
และทั้งหมดที่เล่ามานี่แหละครับคือคำตอบและเป็นเหตุผลที่สำคัญมากๆว่าทำไมน้ำที่ใช้ในขั้นตอนการล้างรอบสุดท้ายของอุปกรณ์ทางการแพทย์ ถึงต้องเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะมันคือปราการด่านสุดท้ายจริง ๆ ที่จะช่วยปกป้องผู้ป่วยจากอันตรายที่มองไม่เห็นพวกนี้
แต่คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ แล้วไอ้คำว่าน้ำที่ดีที่สุดเนี่ยมันมีมาตรฐานอะไรเป็นตัวชี้วัดกันแน่ ซึ่งนี่คือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันต่อในครั้งหน้าครับ